สวัสดีครับผมวรเชษฐ์ อสิพงษ์ ชื่อเล่นชื่อเต๋านะครับ อาอายุ สิบเก้า ปีนะครับ น้ำหนัก ห้าสิบสี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับผม ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ หนึ่ง มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ในส่วนตัวนะของผมเองนะครับ ผมเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยที่ พูดน้อยนะครับ แต่ว่ากล้าแสดงออกนะครับ กล้าที่จะพูด กล้าที่จะทำนะครับผม แล้วก็ เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายครับผม แล้วก็จะมี สาม บุคคล สาม ประเภท ลักษณะนิสัย สาม ประเภทเนี่ยครับที่ผมไม่ชอบนั่นก็คือ หนึ่ง ผมไม่ชอบคนที่ชอบดูถูกคนอื่น สอง ผมไม่ชอบคนที่ เหยียดหยามคนอื่น สาม ผมไม่ชอบคนที่ชอบบูลลี่คนอื่นนะครับ อันนี้ผมจะไม่ชอบเลย แล้วผมจะไม่เข้าใกล้เลยนะครับกับบุคคลเหล่านี้นะครับผม ต่อมานะครับ จากเรื่อง ซีรีส์เรื่อง สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะครับ ได้ที่ผมได้ไปดูมาเนี่ย แต่ก่อนผมก็ดูนะครับ แต่ว่าผมก็ดูก็แบบดูผ่านๆอะไรดูเพื่อความบันเทิงอะไรเงี้ยแต่พอผมได้กลับไปดูใหม่ มัน ค่อนข้างที่จะสะท้อน ค่อนข้างที่จะสะท้อนในการใช้ชีวิตของ เด็กเรียนมากเลยครับ ก็คือ อย่างในบทของตัวของนางเอกเองเนี่ยครับ นางเอกก็คือแบบเป็นคนที่แบบ ไม่สวย ดูไม่ค่อยดีหรือตัวดำอะไรเงี้ยครับ ก็คือแบบโอ้โห แอบชอบพระเอกที่แบบดูดีหล่อก็คือแบบดีเท่ทุกอย่างอะไรเงี้ย ตัวในตัวของนางเอกเองก็ ค่อนข้างที่จะ ในเรื่องนะครับก็ค่อนข้างที่จะแบบเจ็บปวดใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าถูกแบบคนรอบข้างแบบ ดูถูกนินทาอะไรมาเงี้ยครับ ก็คือแบบก็ เก็บคำเหล่านี้นะครับมาพัฒนาตัวเองก็คือนางเอกก็คือแบบมีความพัฒนาตัวเองนะครับ ขึ้นมาแบบให้ตัวเองดูดีนะครับ ดูเหมาะกับในส่วนของพระเอกเองครับอ่านะครับผมก็คล้ายผมนะครับผมแต่ก่อนผมก็เป็นคนที่ตัวดำนะครับ แล้วก็ดูแบบ ไม่ค่อยดีนะครับ ก็คือแบบพอได้เรียนรู้มาเรื่อยๆเออก็คือ มันมันก็ ก็เลยมีความคิดว่า ความแบบความดูดีหรือความสะอาดมันก็ เป็นคล้ายๆแบบมีอิทธิพลกับตัวเรานะครับ ในการที่จะใช้ชีวิตนะครับ ก็ เรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะสอนอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็สะท้อนใน ชีวิตสังคมในชีวิตวัยเรียนมากเลยครับผม แล้วก็ท้ายที่สุดนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางทีมงานนะครับที่ได้ เข้ามารับฟังนะครับในการแนะนำตัวของผมนะครับ ก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม ถ้าผมได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของนักแสดงนะครับ ผมก็จะขอทำหน้าที่ของนักแสดงให้ดีที่สุดนะครับผม ขอบคุณครับผม